รู้ไหมครับทุกคนแบทแมนแรกเริ่มเคยเป็นฮีโร่สาย dark มาก่อน เริ่มแรกเลยนะครับแบทแมนถูกสร้างโดยบ๊อบเคนซึ่งเป็นผู้เริ่มต้นไอเดียและบิลฟริงเกอร์เป็นผู้สานต่อไอเดียนี้แบทแมนปรากฏตัวครั้งแรกใน Detective Comics เล่มที่ ยี่สิบเจ็ด ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า มีชื่อดั้งเดิมคือ The Batman และนอกจากนั้นเขาจะมีชื่ออื่นๆอีกมากมายนะครับ เช่น The Caped Crusader The Dark Knight และ The World's Greatest Detective โดยคอนเซปต์ช่วงแรกของแบทแมนนะครับผมบ๊อบเคนและบิลฟิงเกอร์ต้องการให้แบทแมนเป็นกึ่งกึ่งศาลเตี้ยโดยการลงมือทำในสิ่งที่ตำรวจทำไม่ได้ โดยจะให้แบทแมนเนี่ยนะครับมีลักษณะของคนที่ต้องการล้างแค้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาของแบทแมนใน Detective Comics เนี่ยค่อนข้างรุนแรง ซึ่งตัวละครนี้ถูกวิจารณ์ว่ารุนแรงและไร้ปราณีมากๆในช่วงนั้น เพราะเขานั้นสามารถฆ่าอาชญากรได้อย่างเลือดเย็นเลยครับ แต่รู้ไหมครับคอนเซปต์ช่วงนี้ของแบทแมนเนี่ยนะครับกลายเป็นตัวต่อยอดให้กำเนิดวายร้ายคู่ปรับตลอดกาลของแบทแมนอย่างโจ๊กเกอร์อีกด้วยครับ โดยความนิยมของแบทแมนเนี่ยไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดเลยนะครับทุกคน แต่แบทแมนเนี่ยมีการปรับลดระดับความรุนแรงลง เพราะต้องการให้แบทแมนเนี่ยเข้าถึงเยาวชนมากขึ้นครับ ซึ่งทำให้เนื้อหาของแบทแมนเนี่ยมีความเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ผดุงความยุติธรรมมากขึ้น ลดการลงมือฆ่าน้อยลง พร้อมกำเนิดตัวละครใหม่อย่างโรบินขึ้นมาอีกด้วยครับผม ซึ่งทำให้เนื้อหาของแบทแมนเนี่ยกลายมาเป็นแบทแมนเวอร์ชันปัจจุบันที่เราได้เห็นกันครับ